มาส่องความเห็นของเหล่าคนบันเทิงค่ะกับกรณีดราม่าของนักร้องหนุ่มโตโน่นะคะแต่ละคนเนี่ยเรียกว่าฟาดยับค่ะบอกว่าหน้าไม่อายทั้งชายหญิง ยังคงเป็นที่ฮือฮาอยู่ในขณะนี้นะคะหลังจากที่มายด์พริตตี้สาวค่ะอดีตแฟนสาวของเพชรที่ตกเป็นประเด็นร้อนกับพระเอกหนุ่มนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์มาเปิดใจครั้งแรกที่รายการโหนกระแสโดยมายด์นะคะได้ทิ้งท้ายในรายการด้วยว่ารับงานอยู่นะคะงานที่ไม่ผิดกฎหมายชอบทำงานค่ะอดทนจ้างได้ที่สำคัญของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณแม่ให้มาทั้งหมดของปลอมซิลิโคนไม่มีนะคะอันนี้ต้องแก้ข่าวจริงๆคุณแม่หนูเดือดเรื่องนี้มากเพราะท่านให้มาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะและในขณะเดียวกันนะคะเมื่อเรื่องนี้แดงขึ้นมาค่ะแฟนหนุ่มของฝ่ายหญิงที่ออกมาแฉเนี่ยนักร้องดังก็ส่งข้อความมาจบสัมพันธ์ก่อนจะยอมรับกลางเวทีคอนเสิร์ตว่าเลวเองและก็ประกาศจะเดินหน้าง้อแฟนนางเอกค่ะงานนี้นะคะนอกจากชาวเน็ตขาเผือกเนี่ยจะเข้ามาคอมเมนต์ถล่มพฤติกรรมของนักร้องดังคนดังกล่าวแล้วคนในวงการบันเทิงค่ะก็แห่แชร์มุมมองของตัวเองที่มีต่อเรื่องนี้กันให้ว่อนในโลกโซเชียลนะคะบางอันอ่านแล้วเนี่ยจี๊ดใจเหลือเกินบางอันอ่านแล้วก็สะดุ้งโหยงค่ะวันนี้นะคะเราก็เลยนำมาฝากกันค่ะว่าใครเนี่ยว่าอะไรไงบ้างไปดูกันเลยค่ะสาวแอปทักษอรนะคะเธอบอกว่าอันนี้ส่วนตัวแอปมันไม่ได้เป็นประเด็นเลยว่าเราจะรู้หรือไม่รู้แต่เรามีแฟนไงถึงไม่รู้ก็ผิดอยู่ดีถึงเราจะโสดก็ผิดอยู่ดีด้านนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างสายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขนะคะก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ ไอ จี อภิญญาค่ะโดยบอกว่าหน้าไม่อายทั้งหญิงทั้งชายแช่ว่านโกหกไม่ได้แต่ผิดศีลข้อสามได้และหนูของแท้คุณแม่เดือดเพราะคุณแม่ให้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงนิสัยด้วยไหมคะภูมิใจแทนคุณแม่ค่ะโอ้โหมันจี๊ดจริงๆค่ะทำเอาชาวเน็ตนะคะเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวด้านสาวน้ำตาลพิจักขณานะคะบอกว่าเป็นการฟังที่อุทานจุดๆๆได้ตลอดเวลาจริงๆด้านคุณอั๋นภูวนาถนะคะพิธีกรชื่อดังค่ะได้โพสต์ภาพผ่าน ไอ จี บอกว่าการต้องเสียคนบางคนในชีวิตไปบางทีก็ถือเป็นโชคดีและมีบุญและใส่แคปชั่นเพิ่มเติมว่าพูดเฉยๆนะไม่ได้ประดิษฐ์และไม่ได้ตั้งใจบอกอะไรน้องนิชาเพราะไม่ใช่เรื่องอะไรของเราเอาตัวเองให้รอดจะได้ไม่เสี่ยงโดนถอดพรีเซนเตอร์รักและเทิดทูนเมียมากส่วนสาวแอปเปิลและพิศลานะคะนักแสดงสาวและเป็นเพื่อนของสาวนิชานะคะบอกว่าอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำส่วนทางด้านของหนุ่มเข้มหัสวีนะคะนักแสดงหนุ่มค่ะได้โพสต์ภาพโดยก็เป็นภาพที่ตัวเองเนี่ยกำลังแช่ว่านในละครเรื่องฟ้าพยัคฆ์พร้อมแคปชั่นค่ะบอกว่าผมก็งงอยู่ตั้งนานทำไมคนทักหาผมเยอะจังไปเว้นแม้กระทั่งภรรยาของตลกดังอย่างคุณแจงนะคะที่ทางแจ๊ดค่ะมักจะ cover เหล่าคนดังหรือว่าเหล่าคนที่กำลังมีกระแสต่างๆไม่เว้นแม้แต่โตโน่นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่ามักจะฮากันท้องแข็งกับคอนเทนต์โตโยที่แจ๊สชวนชื่นผดุงทรงแสงค่ะ cover เป็นนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินในหลากหลายเรื่องราวแต่หลังจากที่โตโน่เนี่ยมีประเด็นนอกใจแฟนนะคะก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามารวมฮิตทำคอนเทนต์โดยเอาภาพของแจงปุณณาสา และแจ๊ดนั่งคู่กันค่ะพร้อมลงข้อความว่ามึงไม่ต้องนะไอ้แจ๊ดซึ่งแจงค่ะได้นำภาพดังกล่าวเนี่ยโพสต์ลง ไอ จี Story เหมือนกันนะคะแล้วก็พิมพ์ข้อความตัวโตเบรกหนุ่มแจ๊ดเลยค่ะบอกว่าอย่าคบนะส่วนทางด้านสาวมุกวรณิตค่ะเพื่อนของสาวนิชานะคะก็ทวิตไว้หลายข้อความค่ะบอกว่าได้รู้ไปเลยว่าใครเป็นไงแต่ก็รู้พอแล้วล่ะค่ะมุกว่าแยกย้ายกันไปตามบุญตามกรรมคนที่ดีก็ขอให้หลังจากนี้เขาเจอแต่เรื่องที่ดีที่คู่ควรกับเขาค่ะและข้อความอีกข้อความนะคะบอกว่าพอได้แล้วพอสักทีพร้อมกับอิโมจิร้องไห้ค่ะก็ต้องบอกว่าความสวยความแซ่บความสวยความเก่งมากความสามารถของมายด์พัชรบุตรนะคะพริตตี้ เอ็ม ซี หุ่นเสียค่ะทำให้หนุ่มๆนะคะมารุมขายขนมจีบเพียบจริงๆค่ะ